สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้ะนั่งลงสิ
ขอบคุณครับ
แล้วนี่ มาคนเดียวเหรอคุณพ่อไม่ได้มาด้วยเหรอ
อ่า ใช่ครับ
แต่งานนี้มันสำคัญมากเลยนะทำไมท่านถึงไม่มาด้วยล่ะ
อ่า พอดีคุณพ่อผมท่านติดงานนะครับ
โอ้โหมิวพ่อแกเป็นชาวสวนชาวไร่ไม่ต้องเรียกคุณหรอกเรียกอีพ่ออีแม่ก็ได้
ฉันถามจริงๆเถอะพ่อแกติดงานหรือติดรดน้ำผักกันแน่จ๊ะ
พอได้แล้วค่ะคุณแม่ พี่เดียว พี่มิ้วคนหน้าเสียหมดแล้วเนี่ย
ก็มันจริงนี่ไอ้บีม
พี่เดียว
ขำๆนะ นะมิวนะ
พี่มิ้ว แล้วสินสอดสิบล้านที่คุณแม่เรียกไป ทางคุณพ่อติดปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
ก็ไม่น่าติดปัญหาอะไรนะครับ
เอาให้ชัวร์นะ คำว่าไม่ติดกับคำว่าไม่น่าจะติดมันคนละความหมายกัน
เออ
คุณแม่
นี่บีมเธอรู้ไหมสมัยเรียนปีสองพ่อมันยังเคยเอาแตงกวากับผักคะน้ามาจ่ายเป็นค่าเทอมเลย
ฮะจริงเหรอเนี่ยโอ้โห น่าสงสาร
ไม่ใช่นะครับ คือตอนนั้นทางมหาลัยเขาอยากจะสนับสนุนเพราะเป็นผักปลอดสารพิษคุณพ่อผมก็เลยเอาไปขายให้ มันผิดด้วยเหรอเดี่ยว
ผิดสิก็ฉันไม่ชอบ
เอาล่ะเอาล่ะ งั้นบีมให้เวลาพี่มิ้วหนึ่งสัปดาห์ หาสินสอดมาให้ได้ ไม่งั้นวันงาน พี่มิ้วจะได้เห็นฤทธิ์คุณจุ๋มจิตรชื่นฤทัย นางฟ้าของบีมแน่ๆ
ไม่ต้องห่วงนะบีม พี่รักบีม ยังไงพี่ก็ต้องหาสินสอดมาแต่งกับบีมได้แน่ๆ
ค่ะ
บีมหนูว่าแฟนของหนูกับพ่อของมันจะหาสินสอดสิบล้านมาได้แน่เหรอลูก
ผมว่าไม่ได้แน่นอนครับ มันไม่มีปัญญาหามาได้ทันแน่
ก็รอดูว่ามันจะหามาได้ไหม
คุณแม่คะ แล้วถ้าพี่มิ้วหามาไม่ได้ คุณแม่จะทำยังไงคะ
นั่นสิครับ
มันก็จะได้จดจำไปตลอดชีวิตของมัน ว่าอย่ามาเล่นตลกกับครอบครัวจิตรชื่นฤทัย แล้วมันจะได้รู้ว่า มันจะได้เจอกับอะไรบ้าง <laughs>
รถลูกค้าเหรอ ขอโทษนะคะ เอ่อ ให้หนูช่วยยกไหมคะ
ฟักมันหนักนะลูก หนูจะยกไหวเหรอ
โห แค่ฟักเองค่ะคุณลุง ไหวอยู่แล้วค่ะ หืม ฟักสวยๆทั้งนั้นเลย หนูขอซื้อต่อได้ไหมคะ พ่อหนูชอบทานต้มฟักซี่โครงไก่มากเลยค่ะ
ไม่ได้ เธอรู้ไหมว่าฟักพวกนี้มีค่ามากแค่ไหน
รู้ค่ะ สำหรับคนจนๆอย่างพวกหนู แค่ฟักลูกเดียว ก็สามารถต้มซี่โครงไก่กินได้ทั้งครอบครัว แต่สำหรับคนรวยๆ หนูไม่รู้ว่าพวกเขาจะมองฟักพวกนี้เป็นของมีค่าเหมือนกับที่หนูมองหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ ถ้าคนที่ฉันเอาฟักไปเป็นของมั่น เขาไม่ต้องการ เขาไม่เห็นค่า เธอก็เอาไปแล้วกัน
อะไรนะคะ นี่ คุณลุงจะเอาฟักไปเป็นของมั่นเหรอคะ
ใช่ หนูคิดว่าลุงเป็นคนสวน และจะเอาฟักมาเป็นของมั่นไม่ได้ล่ะลูก
ได้สิคะ ถ้าเป็นหนู ใครเอาฟักมาขอแต่งงาน หนูจะรีบตอบตกลงเลยค่ะ ทางนี้ค่ะ เชิญค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
คุณพ่อครับ นี่คุณแม่ของน้องบีม
ไม่ต้อง นี่มันอะไรกันแกขนฟักพวกนี้เข้ามาทำไม
อย่าบอกนะ ว่าไอ้ของที่กองอยู่ตรงหน้าพวกเรา มันคือสินสอด
มิว
ทุกคนใจเย็นก่อนนะครับฟังผมอธิบายก่อน
ไม่ฟงไม่ฟังอะไรทั้งนั้นแหละ พี่มิวดูถูกบีมเอาฟักพวกนี้มาเป็นสินสอดคิดจะทำให้บีมอับอายใช่ไหม
ไม่ใช่นะบีมพี่ไม่ได้คิดแบบนั้น
นี่ขนาดแกไม่ได้คิดแกยังเอาฟักมาตั้งสิบลูกแล้วถ้าแกคิดแกไม่ยกฟักมาทั้งสวนเลยเหรอ โอ้ยฉันจะเป็นลม
คุณแม่คุณแม่คะ
ผมบอกแล้วว่ามันไม่มีปัญญา หาสินสอดมาได้หรอก วันๆพวกมันก็ก้มหน้าก้มตาปลูกแต่ผัก จะมีปัญญาหาเงินมาจากไหนตั้งสิบล้าน
ถ้าพี่มิวไม่มีปัญญาตั้งแต่แรกแล้วจะมาขอบีมแต่งงานทำไม รู้งี้บีมไปแต่งงานกับคนอื่นดีกว่าไม่มาเสียเวลากับคนอย่างพี่หรอก
บีมฟังก่อนสิ ทำไมเป็นคนไม่มีเหตุผลแบบนี้
เหตุผลเหรอ ได้ ฉันจะให้เหตุผลแก ฉันจะไม่มีวัน ลดตัวลงไปคบกับคนกระจอกกระจอกอย่างแกจำไว้ด้วย
ฉันเรียกสินสอดสิบล้านแกเอาฟักมาให้สิบลูก รู้จักครอบครัวจิตรชื่นฤทัยของฉันน้อยไปซะแล้ว
เอาฟักของแกกลับไปไอ้มิว
มิวลูก
ครับคุณพ่อ
ถ้าเขาไม่เห็นค่าก็ไม่ต้องไปโกรธเขาหรอก คนเราถ้าศีลไม่เสมอกันฝืนแต่งกันไปก็ไปกันไม่รอดหรอกลูก
ครับคุณพ่อ
โอ้ย ในโลกนี้ไม่มีใครก็ศีลเสมอกับคนจนๆอย่างพวกแกหรอก มาทางไหนกลับไปทางนั้น เออลืมถาม พ่อแกชื่ออะไร
ชื่อเสิร์ช มีอะไรล่ะครับ
ไอ้เสิร์ช แกเอาฟักของแกกลับไปด้วย
ทำไมทำแบบนี้คะ ไม่เห็นคุณค่า ก็ไม่น่าจะทำลายสิ่งของแบบนี้
แล้วจะทำไม
เอาเลยลูกเอาเลย ทำไม ฉันจะทำแบบนี้ใครจะทำไม
เอ๊ะ อะไรอยู่ในนี้อ่ะ ทอง
ฟักมีทอง
ใช่ ฟักมีทอง ฟักสิบลูกนี้มีมูลค่าสิบล้านบาท หนู
คะ คุณลุง
หนูแน่ใจนะว่าถ้ามีคนเอาฟักมาขอหนูแต่งงานหนูจะตอบตกลง
แน่ใจค่ะ ทำไมเหรอคะ
มิว พ่ออยากได้ลูกสะใภ้คนนี้อะลูก
ได้ครับคุณพ่อ แต่งงานกับผมนะครับ
นะหนูนะแต่งงานกับลูกชายลุงเถอะนะ
ค่ะ
ผมพร้อมแต่งงานครับคุณพ่อ
พี่มิว เราบีมล่ะตั้งใจจะเอาฟักมามั่นกับบีมไม่ใช่เหรอ
เสียใจผมไม่รู้จักพวกคุณ และอีกอย่างหนึ่ง ผมกำลังจะแต่งงาน
นี่ฉันพลาดอีกแล้วเหรอ นั่นสิคะ
เมื่อไหร่เราจะมีโชคกับเขาสักทีครับเนี่ย
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร
จำไว้นะคะ ของบางอย่างอาจมีค่ามากมายสำหรับคนคนหนึ่ง แต่สำหรับอีกคนมันอาจไม่มีค่าอะไรเลยก็ได้นะคะ
โอเคครับ เอานะ สามสองหนึ่ง โอเค
สองนิ้วบ้างสองนิ้ว
เปลี่ยนท่าหน่อยครับ สามสองหนึ่ง
ทำท่าให้มันน่ารักน่ารักหน่อยสิคุณ
คุณนั่นแหละดี
โอเค เปลี่ยนท่าหน่อยนะครับ อ่ะสามสองหนึ่ง
อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะพี่บีม งานแต่งอะไรไม่ยอมให้เห็นหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว พิลึกคนแฮะ
พวกคนใหญ่คนโตก็งี้แหละ เขาไพรเวทจะตาย แกอย่าไปอยากรู้เลย
อืม ว่าแต่งานนี้เขาไม่ได้เชิญเรามาไม่ใช่เหรอ แล้วเรามาทำไมอ่ะพี่บีม
โอ้ยก็ไปเอาหน้ากับท่านดรดนัยไง ท่านดรดนัยเขาเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของเรา เราไปแสดงความยินดีกับทายาทเขา เขาก็จะเมตตาเรามากขึ้น
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
หืม แกนี่นะ เอาความสวยของพี่ไปแล้ว เอาความฉลาดของพี่ไปด้วยสิ
จ้า คุณพี่สาวคนสวย <laughs> พี่บีม ดูนู่นเร็ว
ดูอะไร
โอเคครับสามสองหนึ่ง โอเคแล้วครับงั้นเดี๋ยวเชิญคุณลูกหมูกับคุณปีเตอร์ไปนั่งพักข้างในได้เลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปคุณ
ไป
พี่ว่าใช่ไหมพี่บีม
ใช่แหละ หน้าแบบนี้มีอยู่คนเดียว
เป็นไงคุณ เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย สนุกดี
ตอบตอบตอบมีใครอยู่ไหมนะ อุ๊ย มี
บีม น้องวา
สวัสดีค่ะพี่ลูกหมู ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ยังเป็นชาวนาอยู่อีกเหรอคะ
อ๋อ คือว่า
ว้า เพื่อนพี่ช่างเป็นพวกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจังเลยเนาะ นี่ลูกหมู พ่อแม่เธอก็เป็นชาวนา เธอก็เป็นชาวนา แล้วเธอยังจะเอา เป็นชาวนาอีกเหรอ
ว่าว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะพี่บีม ครอบครัวจะได้มีข้าวกินทั้งปีเลย
ขอโทษนะครับ ต่อให้พวกคุณเป็นเพื่อนของลูกหมู พวกคุณก็ไม่มีสิทธิ์พูดจาแบบนี้ สำเนียงสองภาษา กิริยาสองสกุล
Sorry ค่ะ sorry ฉันแค่แซวขำๆน่ะ ลูกหมู อย่าคิดจริงจังไปล่ะ
อืม ฉันไม่คิดอะไรมากหรอก เพราะเธอก็เป็นแบบนี้ของเธอมานานแล้ว
ยังไงพวกเราก็ congratulation ด้วยนะคะพี่ลูกหมูที่จะได้มีสามีแล้ว ถึงแม้สามีจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ก็เถอะ
นาย ฉันฝากดูแลเพื่อนฉันด้วยนะ ลูกหมูอ่ะเขาไม่ค่อยทันคน ไม่ค่อยเลือกอะไรดีๆให้ตัวเองหรอก ฝากด้วยนะจ๊ะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมดูแลภรรยาผมได้ดีอยู่แล้ว
เฮ้ย คนเรานี่เลือกเกิดไม่ได้จริงๆนะคะเนี่ย แต่งงานเหมือนกัน แต่ต้นทุนไม่เหมือนกัน คนรวยก็จัดงานหรูหราหมาเห่า ส่วนคนเงินน้อย ก็จัดแบบตามมีตามเกิด
เอาล่ะ ฉันต้องรีบไปแล้ว ว่างๆ ฉันจะไปเยี่ยมที่เถียงนานะจ๊ะลูกหมู
ไปก่อนนะคะพี่ลูกหมู
คนพวกนั้นเป็นอะไรกันมากไหม เกิดมาเพื่อดูถูกคนอื่นหรือไง
ช่างเขาเถอะคุณ อย่าเก็บมาใส่ใจเลย อะไรที่ฟังแล้วรู้สึกแย่ก็ไม่ต้องไปฟัง
ได้ครับ คุณภรรยาคนดีของผม
สวยมากเลยจริงค่ะพี่ สวัสดีค่ะคุณน้อง
สวัสดีค่ะ
พวกเรามาทันใช่ไหมคะ
ทันค่ะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่งมาถึง เห็นว่าไปถ่ายเก็บพรีเวดดิ้งเพิ่มเติมคอนเซปต์หนุ่มสาวชาวนานะคะ
หนุ่มสาวชาวนา ถ่ายคอนเซปต์ชาวนา
อย่าบอกนะว่า
งานแต่งที่พวกคุณสองคนจะมาร่วมแสดงความยินดี ก็คืองานแต่งของผมกับลูกหมูนั่นเองครับ
ไง บีม น้องวา ฉันเปลี่ยนใส่ชุดเจ้าสาวแล้ว ดูสวยขึ้นไหม
เออ ลูกหมู แฟนของแกเขาเป็น
ลูกชายคนเดียวของคุณพ่อดนัยครับ และลูกหมูก็จะมาเป็นลูกสะใภ้ของคุณพ่อดนัยด้วยครับ
เหลือเชื่อ พี่ลูกหมู วาสนาดีแท้
นั่นน่ะสิ เรื่องจริงใช่ไหมคะเนี่ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ คุณปีเตอร์เป็นทายาทคนเดียวของ แอล เค ที Group
เออ เจ้าจอด เหงาใจแล้วพวกเรา ลูกหมู ฉันขอโทษนะ ที่ฉันทำนิสัยไม่ดีใส่เธอกับแฟนอะ ขอโทษนะคะท่าน
วาขอโทษนะคะ อย่าถือสาวาเลยค่ะ วาก็เป็นแค่เด็กปากห้อยคนนึง
อืม ฉันไม่โกรธพวกเธอหรอก แต่ฉันอยากจะบอกอะไรพวกเธอไว้นะ การแต่งงานมันเป็นเรื่องของคนสองคน เป็นสิ่งที่คนทั้งคู่พอใจ ไม่ใช่คนอื่นพอใจ
จริงครับ ไม่มีงานแต่งไหนคนถูกด้อยค่า หรือไม่มีเกียรติ สิ่งนอกกายต่างๆ มันประเมินค่าไม่ได้จริงๆครับ
พวกเราเข้าใจแล้วค่ะ
อะไรที่พวกเธอทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะนะ แต่ถ้าทำแล้วไปเดือดร้อนคนอื่น ก็อย่าทำเลย
ขอบใจจริงๆนะลูกหมูที่ช่วยเตือนสติฉันกับน้อง ขอบคุณจริงๆค่ะ เดี๋ยวงานแต่งฉันบ้าง เหมือนตอนที่เธอถ่ายพรีเวดดิ้งเลยลูกหมู
หืมพอเลยพี่บีม อย่าไปโม้พี่ลูกหมูเขา มีแฟนเป็นตัวเป็นตนให้ได้ก่อนเถอะค่ะ
อีว่า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก